การปฐมพยาบาลเบื้องต้นการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ตามหลัก RICE R Rest คือการพัก เมื่อเกิดอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ให้เราพักในส่วนนั้นทันที โดยทางที่ดีคือควรหยุดเล่นในทันที หากยังฝืนเล่นต่อไป อาจทำให้อาการบาดเจ็บนั้นแย่ลงกว่าเดิม และอาจเกิดการบาดเจ็บในส่วนอื่นๆ ตามมา I Ice น้ำแข็ง เมื่อเราหยุดเล่นกีฬาแล้วนั้น ให้เราใช้น้ำแข็งประคบส่วนที่บาดเจ็บในทันที เพื่อให้ความเย็นนั้นช่วยลดอาการบวมและความเจ็บปวด โดยความเย็นจะทำให้การไหลเวียนของเลือดช้าลง และช่วยลดอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ การประคบนั้นให้ทำครั้งละ 10 ถึง 30 นาที วันละ 2-3 ครั้ง ภายใน 72 ชั่วโมง C Compression พันผ้าให้กระชับ การใช้ผ้ายืดนั้นรัดบริเวณที่บาดเจ็บให้รู้สึกกระชับพอดี ไม่รัดแน่นมากจนเกินไป เพราะจะทำให้ส่วนปลายนั้นบวม โดยการพันผ้ายืดนั้นจะต้องพันจากส่วนปลายเข้าหาส่วนต้น ให้ความรู้สึกว่ารัดบริเวณส่วนปลายมากกว่าส่วนต้น เช่น หากเจ็บบริเวณต้นขา ให้เริ่มพันจากบริเวณเหนือหัวเข่าขึ้นไปหาต้นขา E Elevation ยกสูง ยกสูงส่วนที่บาดเจ็บให้สูงกว่าระดับหัวใจ เช่น ยกขาสูง เพื่อให้เลือดไหลลงได้สะดวก เป็นการช่วยลดอาการบวม หากไม่ยกอาจทำให้เกิดอาการบวมมากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน 4 ขั้นตอนง่ายๆ ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ตามขั้นตอน RICE วิธีการที่ครูแนะนำไปนะครับ เป็นเพียงการปฐมพยาบาลเท่านั้นนะครับ หากมีอาการบาดเจ็บที่เราประเมินแล้ว มีความรุนแรงนะครับ ให้เรารีบไปพบแพทย์ในทันที สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป โควิดน่ากลัวมาก อย่าลืมดูแลตัวเอง รักษาระยะห่าง ใส่แมสด้วยนะครับ